เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆถังซานทุกคนกันด้วยนะครับและสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคที่สองกันอีกเหมือนเดิมซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนที่ห้าสิบหกในเหตุการณ์หลังจากที่เทพีหิมะน้ำแข็งก็ได้ยอมถูกผนึกไว้ในทะเลห้วงจิตของห้วยอีห้าวจากฝีมือการทำพิธีกรรมของอี้ไหลเคอซื่อหลังจากที่นางได้หลุดออกมาจากเครื่องผนึกเทพแล้วก็ถูกการโจมตีจากตู้ปู้สื่อและจิ้งหงเฉินแต่สุดท้ายเทพีหิมะก็จัดการระเบิดตัวเองนะครับเพื่อไม่ให้วงแหวนและกระดูกวิญญาณที่มาจากตัวนางก็ต้องตกไปอยู่ในน้ำมือของพวกมนุษย์ส่วนเรื่องราวต่อจากนี้มันจะเป็นอย่างไรนั้นทั้งหมดเพื่อนๆก็ต้องไปติดตามรับชมการสปอยของตอนตอนนี้ได้เลยนะครับ หลังจากเสร็จพิธีกรรมผนึกเทพีหิมะแล้วนะครับจากนั้นห้วยอีห้าวที่นอนสลบไปก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้ฟื้นคืนสติกลับมาเป็นเหมือนเดิมและเขารวมไปถึงเหล่าเพื่อนๆนักเรียนวิศวกรวิญญาณก็ได้อพยพออกมาจากหอมิงเต๋อนะครับเนื่องจากหอมิงเต๋อในตอนนี้ก็เสี่ยงต่อการพังทลายจากการที่ถูกทั้งการโจมตีของระเบิดเวลารวมไปถึงการระเบิดตัวเองของเทพีหิมะน้ำแข็งซึ่งในตอนนั้นจิ้งหงเฉินที่ดูการอพยพอยู่นะครับเขาก็มีการพูดกับอาจารย์หม่าที่อยู่ข้างๆว่าพวกสำนักกายาสถิตบุกมาที่นี่ได้มันจะต้องมีหนอนบ่อนไส้ในหมู่ของพวกเราแน่ๆสั่งการให้เจ้าหน้าที่ปิดทางเข้าออกของหอมิงเต๋อซะและสอบปากคำเหล่าวิศวกรวิญญาณทุกคนให้หมดส่วนข้าจะไปเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิเพื่อขอโทษและอธิบายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเองและพออาจารย์หม่าได้รับคำสั่งจากจิ้งหงเฉินแล้วนะครับก็ปรากฏว่าคนที่เขาเพ่งเล็งเป็นคนแรกมันก็เป็นคนนอกจักรวรรดิอย่างฮั่วอีห้าวที่อาจารย์หม่าก็สั่งให้ทหารรีบจับกุมตัวและเป็นคนดูการสอบปากคำด้วยตัวของเขาเองโดยวิธีการสอบปากคำที่อาจารย์หม่าใช้ในครั้งนี้นะครับเขาก็จะให้อีห้าวเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในช่วงเวลาก่อนและระหว่างถูกลอบโจมตีซึ่งในขณะที่เล่าอีห้าวก็จะถูกตรวจสอบจากอาวุธวิญญาณจับเท็จประเภทหนึ่งที่ถ้าหากเขาพูดความจริงมันก็จะส่องแสงสีเขียวแต่ถ้าหากพูดโกหกมันก็จะส่องแสงเป็นสีแดงและหลังจากที่อีห้าวเล่าทุกอย่างจบลงแล้วนะครับก็ปรากฏว่าเขาก็สามารถผ่านการสอบปากคำไปได้เพราะเรื่องที่เขาเล่ามันก็เป็นความจริงทุกอย่างเพียงแต่เขาไม่ได้เล่าเรื่องตอนที่ลงไปชั้นใต้ดินแล้วเจอกับหุ่นยนต์โลหะและเทพีหิมะเท่านั้นเองแต่การสอบปากคำมันก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะอาจารย์หม่าก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ค้นตัวของฮั่วอีห้าวเพื่อดูว่ามันจะมีสิ่งของใดอยู่กับตัวเขาบ้างและพออาจารย์หม่าได้เห็นอาวุธวิญญาณป้องกันขั้นเก้าที่ในอดีตมันก็เป็นของประจำกายของประมุขจิ้งมันก็ทำให้เขารวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนก็กล่าวหาว่าอีห้าวก็เป็นคนขโมยของสิ่งนี้มาพร้อมกับกล่าวหาอีกว่าอีห้าวก็คือหนอนบ่อนไส้ที่พาพวกสำนักกายาสถิตบุกมาที่นี่แน่ๆทั้งๆที่อีห้าวก็พยายามอธิบายแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสำนักกายาสถิตและอาวุธวิญญาณป้องกันที่อยู่กับตัวของเขานั้นทางจิ้งหงเฉินก็เป็นคนมอบให้กับตัวเขาเองแต่สุดท้ายอาจารย์หม่ากับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมฟังและเตรียมหาบทลงโทษให้กับทางฮั่วอีห้าวแต่ในตอนนั้นจิ้งหงเฉินก็เข้ามาในห้องซะก่อนนะครับพร้อมกับที่เขาก็เรียกทุกคนไปที่ห้องโถงและก็จัดการต่อว่าอาจารย์หม่ากับเจ้าหน้าที่ทุกคนว่าทำไมถึงแสดงพฤติกรรมกับฮั่วอีห้าวที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเหมือนดังนักโทษได้พร้อมกับอธิบายเรื่องอาวุธวิญญาณป้องกันขั้นเก้าว่าเขานี่แหละเป็นคนให้กับฮั่วอีห้าวเอง แล้วจากนั้นจิ้งหงเฉินก็ออกคำสั่งกับอาจารย์หม่านะครับว่าให้ไปปลดกุญแจมือของฮั่วอีห้าวซะแต่ทว่าอีห้าวก็ไม่ยอมให้ถอดกุญแจมือพร้อมกับพูดออกแนวประชดกับจิ้งหงเฉินว่าข้ามาฝึกฝนที่นี่ด้วยความจริงใจแต่ไหนเลยถึงมาถูกจับแบบนี้ได้และพอจิ้งหงเฉินเห็นว่าอีห้าวรู้สึกไม่พอใจนะครับเขาก็เลยพูดและยื่นข้อเสนอไปว่าทุกอย่างคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเอาแบบนี้ดีไหมข้าจะจัดงานประลองแลกเปลี่ยนทักษะการต่อสู้ระหว่างวิญญาณจารย์กับวิศวกรวิญญาณโดยเจ้าก็คือตัวแทนของวิญญาณจารย์ส่วนวิศวกรวิญญาณก็คือเรานักเรียนของข้าและในทุกๆครั้งที่เจ้าเอาชนะนักเรียนของข้าได้ข้าก็จะให้แร่โลหะหายากเป็นของรางวัลหนึ่งกิโลกรัมซึ่งการประลองนี้มันก็เป็นแผนการของจิ้งหงเฉินนะครับที่เขาตั้งใจหยั่งเชิงความสามารถของฮั่วอีห้าวและใช้งานประลองในการเบี่ยงเบนความสนใจจากผู้คนที่มีต่อเหตุการณ์ระเบิดของหอมิงเต๋อเมื่อวานนี้ส่วนทางอีห้าวก็ตอบรับข้อเสนอของจิ้งหงเฉินเหมือนกันนะครับเพราะแร่โลหะหายากก็เป็นวัสดุที่ขาดไม่ได้ในการวิจัยหรือทำอาวุธวิญญาณขั้นสูงและสื่อไหลเคอร์ก็ขาดแคลนแร่โลหะหายากที่ว่าจนผอ.เฉียนก็กลุ้มใจเรื่องนี้มาหลายปีแล้วและหลังจากที่ตกลงทุกอย่างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจิ้งหงเฉินก็ปล่อยตัวอีห้าวกลับไปห้องพักซึ่งในระหว่างทางอีห้าวก็เจอกับรุ่นพี่เหอไช่โถที่เขาก็มอบไพลินแสงดาวคืนให้กับฮั่วอีห้าวหลังจากที่เขาได้รับมันจากรุ่นน้องในตอนที่อีห้าวกำลังอพยพจากหอมิงเต๋อและก็แอบส่งให้กับไช่โถที่ปลอมตัวเป็นทหารส่วนสาเหตุที่ไพลินแสงดาวรอดจากการถูกตรวจสอบนั้นนะครับมันก็เป็นเพราะไช่โถได้ซ่อนเอาไว้ในหน้าไม้จูเก๋อและพอเจ้าหน้าที่เห็นความสมบูรณ์แบบของอาวุธชิ้นนี้พวกเขาก็เลยไม่กล้าที่จะแกะดูภายในของมันและนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ไช่โถเนี่ยก็เลยสามารถรอดจากการถูกตรวจสอบออกมาได้ จากนั้นภาพก็ตามมาที่สนามประลองของหอมิงเต๋อในช่วงเวลาหลังเลิกเรียนของวันต่อมานะครับที่ในตอนนี้มันก็มีเหล่านักเรียนมารวมตัวกันเพื่อมาดูการประลองของฮั่วอีห้าวโดยเฉพาะซึ่งการแข่งขันก็มีจารย์เสียนมารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับและพอเขาประกาศเรียกชื่อของฮั่วอีห้าวให้ลงมาบนเวทีแล้วทุกคนก็พบว่าอีห้าวได้ใส่ชุดของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แถมบนกำแพงด้านหลังก็มีไช่โถกับเหล่าพ้องเพื่อนที่ก็ตีกองเชียร์ให้กำลังใจกับฮั่วอีห้าวพร้อมกับที่พวกเขาก็ปล่อยป้ายผ้าผืนใหญ่สองผืนที่มันก็มีใจความอยู่สองประโยคว่าสื่อไหลเคอร์อันดับหนึ่งไร้พ่ายใต้หล้าสำนักถังรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งนับหมื่นปีและพอเหล่าผู้ชมได้เห็นป้ายที่อีห้าวแสดงออกมานะครับพวกเขาส่วนมากต่างก็พากันโมโหกันยกใหญ่และตั้งใจที่จะเอาชนะอีห้าวในการประลองให้จงได้แบบที่พวกเขาก็ไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับว่านี่มันคือแผนการยั่วโมโหของฮั่วอีห้าวที่ต้องการให้มีคนเข้ามาประลองมากยิ่งขึ้นและปรากฏว่าบุคคลที่เข้ามาประลองเป็นคนแรกเขาก็คือวิศวกรวิญญาณขั้นห้านามว่าเซี่ยเซียนเฉินแต่ทว่าหลังจากที่อาจารย์เซียนบอกให้เริ่มการต่อสู้ได้เซี่ยเซียนเฉินก็ถูกฮั่วอีห้าวจากการเผด็จศึกด้วยทักษะกรงเล็บสีทองเข้มสถานแล้วต่อมามันก็มีคู่ต่อสู้ลงมาประลองเรื่อยๆนะครับแต่ปรากฏว่าพวกเขาก็มีชะตากรรมที่ไม่ต่างกันพอพวกเขาก็ต้องพ่ายแพ้ต่อฮั่วอีห้าวอย่างง่ายดายจนอีห้าวเอาชนะคู่ต่อสู้ถึงสิบเจ็ดคนติดต่อกันแบบที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยด้วย แต่นี่มันก็เป็นความตั้งใจของจิ้งหงเฉินนะครับที่เขาต้องการให้เหล่าลูกศิษย์มีประสบการณ์ต่อสู้หลังจากที่พวกเขาพึ่งแต่ความสามารถของอาวุธวิญญาณและมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้โรงเรียนของพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามโรงเรียนสื่อไดเคอร์ได้แต่ด้วยความที่จิ้งหงเฉินไม่อยากเสียหน้ามากกว่านี้นะครับเขาก็เลยบอกให้จันหมาส่งลูกศิษย์คนหนึ่งลงสนามและนักเรียนที่ว่าก็คือหญิงสาวที่มีนามว่าหน้าหน้านะครับวิศวกรสายควบคุมอาวุธวิญญาณปีหกและก็ใช้อาวุธวิญญาณระยะประชิดขั้นห้าที่มีชื่อว่าดาบเพลิงสีชาติเป็นอาวุธโดยวิศวกรสายควบคุมอาวุธวิญญาณนั้นนะครับมันก็เป็นวิศวกรวิญญาณสายพิเศษที่อาจารย์ฟานอีเคยเล่าให้กับอีห้าวฟังว่าสายนี้จะไม่ศึกษาและสร้างอาวุธวิญญาณแต่พวกเขาจะเน้นการควบคุมอาวุธวิญญาณเป็นหลักซึ่งมันก็เลยทำให้พวกเขามีความสามารถในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าพวกวิศวกรวิญญาณทั่วๆไปแต่ไอวิญญาณยุทธของนาน่าที่มีชื่อว่าผู้วิญญาณนี่แหละครับที่มันสร้างความหนักใจให้กับอีห้าวมากกว่าเพราะอี้ไหลเคอสื่อก็บอกกับเขาในห้วงจิตว่าวิญญาณยุทธผู้วิญญาณของแม่นางคนนี้มันก็มีพลังของเวทมนต์แห่งวิญญาณด้วยและถ้าหากเทียบกับเทพทูตมรณะที่เจ้าเคยเจอหญิงสาวคนนี้ก็มีพรสวรรค์เรื่องเวทมนต์แห่งวิญญาณมากกว่าแต่ในช่วงแรกของการต่อสู้สำหรับนาน่านะครับนางก็ใช้รูปแบบการโจมตีของดาบเพลิงสีชาติในการบุกจู่โจมเข้าใส่ไปที่หัวอีห้าวก่อนแต่ด้วยความที่อีห้าวก็มีพลังของธาตุน้ำแข็งสูงสุดมันก็เลยทำให้ในการโจมตีครั้งนี้ของนางก็เลยไม่สามารถทำอะไรกับหัวอีห้าวได้ดังนั้นนาน่าก็เลยใช้ทักษะจากวิญญาณยุทธของตัวเองนะครับที่มีความสามารถในการแยกร่างออกเป็นสองร่างแล้วก็จากการโจมตีเข้าใส่อีห้าวพร้อมๆกันซึ่งปรากฏว่าทักษะนี้มันก็ได้ผลเสียด้วยนะครับเพราะนาน่าก็สามารถทำให้อีห้าวบาดเจ็บช่วงท้องแถมในจังหวะหนึ่งนางก็เกือบจัดการกับอีห้าวได้จากการที่ร่างหนึ่งก็ได้จับตัวของเขาเอาไว้พร้อมกับที่อีกร่างหนึ่งก็ใช้ดาบเพลิงสีชาติในการโจมตีเข้าใส่อีห้าวจากทางด้านหลังแต่อีห้าวก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดนะครับด้วยการที่เขาก็ใช้ทักษะจักรพรรดิเหมันป้องกันกายแล้วจากนั้นเขาก็ตอบโต้เข้าใส่ทางด้านหนาๆด้วยการโจมตีจากกรงเล็บหมีทองคำข้างจนทำให้นาน่าถึงกับได้รับบาดเจ็บและทำให้ดาบเพลิงสีชาติถึงกับต้องหักอีกด้วยแต่ทว่านาน่าก็ไม่คิดยอมแพ้แต่อย่างใดนะครับโดยที่นางก็ใช้ดาบเพลิงสีชาติที่หักในการจัดการแทงไปที่มือข้างซ้ายของตัวเองพร้อมกับเรียกสิ่งที่ชื่อว่าเจเตพูดออกมาจากร่างกายซึ่งสิ่งนี้ก็คือจิตวิญญาณส่วนหนึ่งของนาน่านะครับที่มันก็มีความสามารถในการเข้าไปในห้วงจิตของคู่ต่อสู้และก็จากการขังจิตวิญญาณของคู่ต่อสู้เอาไว้โดยที่มันก็ส่งผลทำให้อีห้าวที่ถูกกักขังจิตวิญญาณก็เลยมีสภาพยืนแน่นิ่งเหมือนคนหมดสติและกำลังถูกนาน่าโจมตีด้วยดาบเพลิงสีชาติแต่ในตอนนั้นจู่ๆอีห้าวก็ได้สติกลับคืนมานะครับพร้อมกับที่เขาก็ใช้พลังจิตอยู่การเคลื่อนไหวของหน้าหน้าไว้ซึ่งสาเหตุก็เป็นเพราะอีไหลเคอสื่อปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับมอบพลังเวทมนต์แห่งวิญญาณแก่หัวอีห้าวในการตอบโต้เจเตพูดที่อยู่ในห้วงจิตของเขาและมันก็เป็นเจ้าเจเตพูดตัวนี้นี่แหละครับที่ก็เป็นฝ่ายถูกอีห้าวกักขังจิตวิญญาณเอาไว้ซะเองแล้วจากนั้นอีห้าวก็ใช้หมัดราชาของพิภพในการโจมตีเข้าใส่ร่างจริงของนาน่านะครับแต่ทว่ามันก็เป็นเพียงแค่การขู่เท่านั้นเพราะอีห้าวก็โจมตีไปที่บริเวณด้านหลังของนางจนอาคารที่อยู่ตรงนั้นก็พังเสียหายยับเยิน และพอนาน่าเสียจิตวิญญาณส่วนหนึ่งไปแล้วนะครับมันก็เลยทำให้นางมีสภาพที่ไม่สามารถสู้ต่อได้ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้อีห้าวเป็นฝ่ายชนะและทำให้เป็นการชนะติดต่อกันถึงสิบแปดรอบของการประลองที่จบลงในวันแรกแต่ก่อนลงเวทีอีห้าวก็บอกกับนาน่าไปนะครับว่ารอให้เสร็จการต่อสู้พรุ่งนี้ก่อนและข้าจะคืนจิตวิญญาณส่วนนั้นให้กับเจ้าส่วนทางจิ้งหงเฉินก็มีการพูดลอยๆขึ้นมาว่าผู้อาวุโสมู่สอนลูกศิษย์ได้ดีมากเห็นทีคงต้องเป็นเขาคนนั้นที่ทำให้อีห้าวใช้พลังทั้งหมดออกมาได้ส่วนทางอีห้าวและไช่โถก็กลับมาถึงห้องพักพร้อมกับแร่โลหะหายากถึงสิบแปดกิโลกรัมซึ่งในตอนนั้นทั้งสองคนก็มีการพูดถึงเพื่อนๆเจ็ดประหลาดที่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากห่างกันมาเป็นเวลาหลายเดือนพวกเขาจะต้องเจอเรื่องราวร้ายดีอะไรบ้างโดยในจังหวะเดียวกันนั้นที่บริเวณลานประลองนะครับมันก็มีการปรากฏตัวของชายหนุ่มปริศนาที่เขาก็ยืนอยู่บนอาคารและสะพายดาบอยู่ด้านหลังซึ่งเขาผู้นี้จะมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไรและเขามาทำอะไรที่ลานประลองในตอนนี้นั้นทั้งหมดเพื่อนๆก็ต้องไปติดตามรับชมการสปอยของตำนานจอมยุทธภูตถังซานในตอนตอนหน้านะครับ